สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปทำของขวัญให้คุณแม่วันแม่ค่ะ อยากทำกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ มีกระดาษ เอ สี่ นะคะ ไม้ตะเกียบ กระดาษกล่อง สกอตเทป สีไม้หรือสีเทียนค่ะ ดินสอ กาวและกรรไกรนะคะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ไปดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากเด็กๆเอามือวางลงไปบนกระดาษนะคะ แล้วใช้ดินสอลากตามรอยมือค่ะ ท่านเด็กๆไม่ถนัดอาจให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยลากให้ได้นะคะ ค่ะ และเมื่อได้รูปมือแล้วนะคะ เด็กๆสามารถวาดเพิ่มเติมนะคะ ตกแต่งตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ และเมื่อวาดเสร็จแล้ว เราก็จะมาระบายสีกันค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งสีเทียนและสีไม้นะคะ ตามที่เด็กๆชอบเลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้ว เราใช้กรรไกรค่ะเด็กๆตัดรูปตามรอยมือเลยนะคะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตามเส้นที่เราวาดไว้ค่ะ เมื่อเราวาดรูปเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะได้มือแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาลองใส่กระดาษกล่องค่ะเด็กๆ เพื่อให้แข็งแรงทนทานนะคะ เราก็จะนำกาวมาทาด้านหลังของมือค่ะเด็กๆ ทาให้ทั่วๆนะคะ แล้วแปะลงบนกระดาษกล่องค่ะเด็กๆ ค่อยๆกดนะคะ ให้เรียบไปกับกระดาษ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ เพราะกระดาษกล่องจะหนานะคะ จะต้องใช้แรงเยอะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราเอาไม้มาทำเป็นก้านค่ะเด็กๆ คุณครูใช้ไม้ตะเกียบนะคะ เด็กๆสามารถหาที่มีอยู่ได้ที่บ้านนะคะ แล้วเราใช้สกอตเทปติดที่ด้านหลังนะคะเด็กๆ เด็กๆวาดใบไม้ด้วยนะคะ เมื่อวาดใบเสร็จแล้ว ระบายสีด้วยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ นำกรรไกรมาตัดไปตามรูปแบบที่เราวาดไว้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ ก้านเด็กๆสามารถทำให้เป็นสีเขียวได้นะคะ โดยใช้สีเทียนระบาย หรือจะใช้กระดาษสีเขียวพันรอบๆก้านก็ได้ค่ะ ค่ะเด็กๆก็ได้ชมวิธีการขั้นตอนในการทำไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำให้คุณแม่ในวันแม่นะคะ เป็นของขวัญให้คุณแม่ค่ะ แล้วทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย